สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียน วิชาการโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับหัวข้อวันนี้จะพูดถึงเรื่องของ ตัว flowchart นะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่อง flowchart ก่อนที่เราจะทำการเขียนโปรแกรมได้นะครับเราก็ต้องมาเขียน flowchart ให้เป็นก่อนนะครับ แรกเริ่มเราก็ต้องมาถามก่อนเลยว่า flowchart เนี่ยคืออะไรนะครับ flowchart คือเป็นผังงานอย่างหนึ่งนะครับหรือเรียกว่าผังการดำเนินการนะฮะ ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็น ยังไงดีเป็นภาษารูปภาพแล้วกันนะภาษารูปภาพอะไรคือภาษารูปภาพให้เรานึกถึง ภาพสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนภาพอียิปต์เนี่ยเขาก็ใช้พวกภาพสัญลักษณ์หรือคนโบราณเขาก็จะเขียนภาพเป็นรูปคนล่าสัตว์ติดไว้ตามฝาผนังอะไรพวกนี้ก็เป็นภาษารูปภาพไว้เล่าเรื่อง หรืออียิปต์เนี่ยก็จะมีพวกสัญลักษณ์เป็นรูปดวงตารูปนกอะไรเงี้ยก็เอาไว้เล่าเรื่องได้ถ้าใครแกะออกก็จะสามารถอ่านเป็นภาษาได้ พอมนุษย์เราเก่งมากขึ้นเราก็จะเป็นภาษารูปภาพอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าตัวอักษรนะและตัวอักษรตัวนี้ก็จะเป็นภาษารูปภาพอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นภาษารูปภาพแบบปัจจุบัน ถามว่าไอ้ตัว flowchart ตัวนี้มีไปทำไมฮะแล้วก็ไม่รู้เรื่องนี้ได้ไหมผมก็คิดว่า คงจะไม่ได้ครับผมว่ามันการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยควรจะอ่าน flowchart เป็นเพราะอย่างน้อยเราจะได้เอาไปเขียนแล้วอธิบายกับโปรแกรมเมอร์ได้บางทีเราอาจจะเข้าใจโปรแกรมไม่ต้องมากแต่ว่าเราสามารถอธิบายขั้นตอนทางด้านวิศวกรรมได้แล้วเราก็เอาไปอธิบายกับโปรแกรมเมอร์ได้นั้น flowchart มันก็เลยจะเปรียบเสมือนเป็นอัลกอริทึมหรือขั้นตอนการคำนวณที่เราจะเอาไปเขียนแสดงให้ผู้อื่นเข้าใจได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการชงกาแฟนะครับมันก็มีขั้นตอนนะครับนี่ขั้นตอนการชงกาแฟก็คือ มันก็มีก็เรียกว่าก็ไม่เหมือนกันนะบางคนก็บอกเอาน้ำร้อนใส่ก่อนแล้วก็เทผงกาแฟลงไป แล้วก็ทิ้ง30วิห้ามคนเสร็จแล้วค่อยคนทวนเข็มอันนี้ก็ขั้นตอนก็ซับซ้อนอะไรแต่ละคนบางคนก็บอกเอาผงกาแฟใส่ก่อนบางคนนะครับก็บอกว่าหนึ่งเขียนใหม่ว่าใส่ผง กาแฟ แล้วก็2เติมน้ำร้อน คราวนี้เติมน้ำร้อนปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีการเติมน้ำร้อนแบบว่าเอ้ยเติมนิดนึงแล้วก็คนๆให้เป็นฟองก่อนค่อยเติมน้ำร้อนเพิ่มนี่ก็แล้วแต่ตามใจชอบแบบนี้เป็นต้นนะมันก็จะเรียกเป็นอัลกอริทึมของการชงกาแฟเงี้ยเป็นต้นหรือถ้าเกิดสมมติว่าจะเรื่องมากขึ้นอีกหน่อยก็เป็นกาแฟแบบกาแฟสดนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ไม่เรียกกาแฟสดละเราจะเรียกให้ถูกต้องคุณต้องเรียกเป็นกาแฟคั่วบดนะฮะกาแฟคั่วบดก็คือกาแฟเป็นเม็ดมาแล้วก็บดให้เป็นผงเสร็จแล้วก็เอามาตั้งความละเอียดเนี่ย flowchart ของการชงให้กาแฟใครเป็นบาริสต้าก็จะมีความละเอียดเพิ่มเติมฮะเขียนได้ว่าไอ้เจ้าตัวของความละเอียดก็มีผลนะต้องมาตั้งเบอร์ความละเอียดตามลักษณะของการชงอีกฮะก็ต้องดูว่าเป็นวิธีการชงแบบไหนความละเอียดจะขึ้นอยู่กับการชง เช่นเป็นวิธีชงแบบถุงเท้าแบบโบราณหน่อยฮะก็คือเอาถุงผ้ามาแล้วก็เอาผงกาแฟใส่น้ำร้อนราดแบบนี้เป็นต้น หรือมีเครื่องชงฮะเป็นพวก espresso machine อย่างนี้เป็นต้นฮะเป็นแบบหม้อ machine ตั้งแต่ 800 ถึงแสนนะ800เนี่ยก็ใช้ตามบ้านถ้าเกิดเป็นแสนก็ใช้เปิดเป็นบาร์มีหัวกรุ๊ปอะไรต่างๆเป็นต้นงั้นเห็นว่าพวกแม้แต่ขั้นตอนการชงกาแฟพวกนี้มันก็ต้องมีเป็น process หรือเป็น flowchart แบบนี้เป็นต้นนะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของ flowchart ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการลงทะเบียนฮะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการลงทะเบียนนะครับ เราลงทะเบียนออนไลน์ทำยังไง เราก็ต้องไปให้อาจารย์อนุมัติอะไรอย่างเงี้ยตามขั้นตอนนะครับ เกรดถึงไหมถ้าเกรดไม่ถึงก็ไม่ไปตามขั้นตอนแบบนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมานะครับอีกอันหนึงก็เป็น flowchart เหมือนกันฮะเป็น flowchart จำแนกสภาพนักศึกษาครับอย่างตัวอย่างเช่นเกรดไม่ถึง 2.0 ก็เป็นสภาพรอพินิจเกรดไม่ถึง 1.5 ปี 1 ก็จะต้องพ้นสภาพ แต่ถ้าสมมติว่าเกินปี 1 ขึ้นไปไม่ถึง 1.5 ก็พ้นสภาพครับแบบนี้เป็นต้น แต่การที่เกรดไม่ถึงนะครับก็จะมีเงื่อนไขฮะเช่นปกติก็จะลงทะเบียนเรียนได้กี่หน่วยกิตไม่เกินกี่หน่วยกิตเป็นต้น แล้วก็ถ้าเป็นรอพินิจก็จะลงได้ไม่เกินกี่หน่วยกิตแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง flowchart ในชีวิตประจำวัน อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบปรนัยนะครับ แล้วก็มาดูว่าข้อใดเป็นขั้นตอนการเขียนโปรแกรมที่ถูกต้อง จริงๆ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมเราเรียนมาแล้วนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้ตกไปขั้นตอนหนึ่งก็คือทำคู่มือ maintenance ด้วย นี่เราดูนะครับประโยคพวกนี้มันจะซ้ำๆกันหมดนะครับ ก็คือ 4 ข้อเนี่ย เพียงแต่ว่ามันสลับที่กันงั้นเราก็มาเขียนใหม่ฮะพอเขียนใหม่ก็จะได้เป็น 1 ก็คือต้องวิเคราะห์งานก่อน หรือวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อน 2 เขียนอัลกอริทึมหรือผังงานนะหรือ flowchart 3 coding หรือเข้ารหัสนะ 4 ทดสอบโปรแกรม แล้วสุดท้ายถ้าให้แจ๋วหน่อยก็มีเบอร์ 5 นะครับทำคู่มือฮะทำคู่มือแล้วก็ดูแลตัวโปรแกรมฮะถ้าโปรแกรมมีปัญหาก็วนกลับไปดูแลใหม่แล้วก็เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ขั้นตอนนะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่าถ้าตามขั้นตอนตัวนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 การวิเคราะห์งานนะครับ จะเห็นได้ว่าการวิเคราะห์งานเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์เป็นพวกแบบ IPO chart เป็นหลักนะครับ ก็คือให้รู้ว่าอะไรเป็น input อะไรคือ process และอะไรคือ output นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอามาเขียนเป็นผังงาน flowchart ตัวนี้แหละฮะพอเขียนเป็นผังงาน flowchart ก็เอา flowchart ตัวนี้ไปเริ่มเข้ารหัสนะเริ่มต้นถ้าเป็นภาษา C เราก็ include ก่อนเลยฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ start ที่ main แล้วหลังจากนั้นมีการรับโปรแกรมก็จองโปรแกรมก็คือจองตัวแปรเป็น float ra แล้วก็หลังจากนั้นก็ print f r เท่ากับ แล้วก็ scan f %f แล้วก็ ampersand sr นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการจองตัวแปรชื่อว่า pi ไว้ภาษา C ไม่มี pi จริงๆ ในอนาคตเดี๋ยวผมจะใช้เป็น standard math include ไอตัว math.h แล้วก็จะมีตัว m underscore pi นะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็เริ่ม process คูณเขียนสูตรไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ output เป็น printf ส่งค่า area ออกมาจบโปรแกรมครับ ทีนี้เวลาเราใช้งานเราก็ต้องประกาศตัวแปรอันนี้เราก็ต้องมาดูว่าการประกาศตัวแปรเป็นชนิดอะไรนะครับ เช่น r ตัวนี้ผมคิดว่างานทางด้านวิศวกรรมเนี่ยเราใช้เป็น float ทศนิยม6ตำแหน่ง แต่ถ้าเกิดเราอยากละเอียดกว่านี้เราก็ต้องประกาศเป็น double อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมามาดูรูปทรงของ flowchart ครับ รูปทรง flowchart นะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตัวนี้ก็แปลว่าการดำเนินการเอาไว้คำนวณนะครับ เช่น a เท่ากับ 2 อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ บางคนเขาเขียนมาเขาจะลบมุมนิดนึงมนมุมนิดนึง แต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมชอบตัวบนมากกว่า ถัดมานะครับ อีกอันหนึงก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ตัวนี้สี่เหลี่ยมก็จะเรียกว่าข้าวหลามตัดแล้วกันนะฮะ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดตัวนี้ก็จะเป็นการตัดสินใจนะครับ เวลาเราไปเขียนเต็มจริงๆเนี่ยจะเขียนเหมือนรูปทางด้านขวามือ ก็คือข้างในเนี่ยมันจะต้องใส่ไอตัวเรียกว่าเป็นตัว ตรรกะหรือ Boolean คือให้มันตัดสินใจว่าเป็นจริงหรือเท็จนะ เช่น a เท่ากับ 10ไหมถ้า a เท่ากับ 10 จริงก็ไปด้านซ้าย ถ้า a เท่ากับ 10 ไม่จริง เช่น a เป็น 9 a เป็น 9 ไปเปรียบเทียบแล้วไม่เท่ากับ 10 ก็เป็นเท็จก็ไปด้านขวาแทนแบบนี้เป็นต้น แล้วก็เอาไปเขียนโปรแกรมภาษา C ดังแสดงตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง flowchart ของการตัดสินใจหรือ decision นะ ถัดไปนะครับ flowchart รูปทรงนี้จะเป็นการรับข้อมูลหรือแสดงข้อมูลก็ได้นะครับ เป็นกลางๆ ในโปรแกรมเขียน flowchart Flowgorithm จะนิยมใช้ตัวนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดเราต้องการใช้ Flowgorithm นะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ วันนี้ผมก็เรียกโปรแกรม Flowgorithm ผมติดตั้งไว้แล้ว ใครที่จะดูโปรแกรม Flowgorithm ก็ไปลอง หาซอฟต์แวร์ดูได้นะครับ อันนี้ผมก็ทำคลิปไปบางตัวแล้วนะครับใน Channel ก็ใหญ่ๆหน่อยฮะ อย่างนี้ฮะ Flowgorithm เวลาเราจิ้มตรงนี้ก็จะมีฮะ อย่างนี้ก็มี Input Output ใช้สัญลักษณ์เดียวกัน ก็คือเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมไอ้ด้านขนานนะครับเนี่ยเป็นลักษณะของไอ้ตัว Flowgorithm ตัวนี้ก็สี่เหลี่ยมเมื่อกี้สอนแล้ว at sign ตัวนี้ if นะก็คือเป็นตัว decision นะครับ กลับมาที่สไลด์เราต่อนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าถ้าทำการรับข้อมูลเนี่ยภาษา C ก็จะมีกลุ่มของคำสั่งดังต่อไปนี้ก็คือ scanf getch getc gets อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนคำสั่งกลุ่มเหล่านี้ต่อมานะครับ แต่ยังไงตามเดียวคือตอนนี้ผมเนี่ย ได้สอนเบื้องต้นไปก็คือตัว scanf ไปแล้วนะครับ ส่วนการแสดงผลข้อมูลของภาษา C จริงๆก็มีเยอะนะครับ มันก็จะมี put char put ch ผมไม่ได้เขียนไว้ แต่ผมก็จะใช้ตัว printf เป็นหลักไว้ก่อนนะครับ คล้ายๆกับว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นยุคเก่านะครับ รุ่นเก่า รุ่นใหม่นี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ คือต้องเป็นระดับโปรแกรมเมอร์มั้งครับ กดทีละปุ่มอะไรประมาณนี้ แต่ผมรับค่านิ่งๆเลยดังนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ฮะทีนี้ถ้าเราเขียน flowchart ว่า เป็นสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วก็ข้างในพิมพ์ว่าพิมพ์ค่า a แล้วก็เขียนเป็น printf นะฮะเวลาไปแปลงเป็นโปรแกรมนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะถ้าป้อนค่าก็ input r ก็ scanf r แบบนี้เป็นต้นนะคราวนี้ถ้าเรามาดูเปรียบเทียบกับตัว Flowgorithm นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดผมอยากให้มันรับค่าฮะผมก็บอกว่า input ปุ๊บ แล้วก็ดับเบิลคลิกฮะ แล้วก็เขียนว่า enter variable name below ก็คือต้องการให้อ่านค่า r อันนี้เป็นต้น แต่นี้ Flowgorithm เนี่ยมันจะมีการ declare ตัวแปรด้วยฮะ ก็คือเราไม่ได้ประกาศตัวแปร r ต้องมา declare ก่อน แค่ตัวแปร r ตัวนี้เราก็ตัวแปร r แต่ขอเปลี่ยนเป็น float นะฮะ เป็น real ใน Flowgorithm จะเรียก float ว่า real จำนวนจริงทำการ run นะตัวนี้ก็จะรอละ เราก็ต้องป้อนค่าเข้าไปฮะ 45 enter จบละ อันนี้มันก็มีติดอยู่นิดนึงก็คือจะเห็นไหมครับว่าอยู่ๆคุณจะ input r เลยมันจะไม่รู้เรื่อง เราก็ต้องทำการ output ออกมาก่อน ตรงนี้เราก็ต้องบอกว่าให้มันพิมพ์คำว่า r เท่ากับ แบบนี้เป็นต้นพอพิมพ์ r เท่ากับนะครับ flowchart ของเรามันก็จะเริ่มมีความยาวมากขึ้น พอเรา run ปั๊บนะครับ มันจะบอกเราว่า r เท่ากับพอบอกว่า r เท่ากับทีนี้ผมก็จะเริ่มป้อนค่าเข้าไปก็คือ เช่น บอกเข้าไปเลยว่า 35.2 พอ enter ตัดเข้ามาก็ส่งเข้าไปจบ flowchart ครับ ทีนี้ flowchart ตัวนี้ถามว่าเอาไว้ทำอะไรต่อก็คือมันคงเอาไว้คำนวณต่อไปได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะครับ ทีนี้ถัดไปนะครับเราก็มาดูไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ใช้ display หรือเท่ากับ output นะครับ อันนี้เป็น display ออกหน้าจอนะครับ ถ้าเขียนอะไรก็คือเป็น printf แน่ๆฮะออกหน้าจอ ส่วนสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะเหมือนแคปซูลนะฮะ อันนี้ผมเรียกเอง ลักษณะก็คือมันเป็นเขียนนอนยาวมา แล้วก็มีโค้งปิดหัวปิดท้ายเหมือนทรงเม็ดยาแคปซูล มันเอาไว้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นข้อสอบ choice เนี่ยถามว่าเอาไว้ไหมก็ต้องตอบข้อสอบก็คือ เอาไว้เป็นจุดเริ่มต้นของตัวกิจกรรมนะครับ หรือตัวจุดจบฮะ start หรือ stop ฮะ ถ้ามาดูเปรียบเทียบในซอฟต์แวร์ Flowgorithm ก็เขียนได้ว่าตัวนี้จะเป็นตัว start main เขาก็เลยเขียนเป็นตัว main Flowgorithm นี้จะใช้จริงๆเป็น start แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเริ่มหลักก็เลยใช้คำว่า main นะฮะ ถ้าเราเพิ่มไอ้ตัวฟังก์ชันจะมีฟังก์ชันย่อยหรือ user define function เดี๋ยวกดตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็น end นะ start end เป็นสัญลักษณ์ flowchart แบบ Flowgorithm นะฮะ ถัดไปนะครับ จงตอบรูปร่าง flowchart ของแต่ละข้อฮะ รูปร่างกิจกรรมประมวลผลรูปนี้ฮะ เนี่ยจุดเริ่มต้นนะรูปนี้ การตัดสินใจก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยม แฟ้มข้อมูลอันนี้มาใหม่อันนี้แฟ้มข้อมูลนะงั้นเห็นว่าหลักๆมันก็จะมีทรงเหล่านี้นะฮะนี่ตัว flowchart มันจะใช้ลูกศรเป็นการเชื่อมเพื่อแสดงทิศทางของการเขียนโปรแกรมนะครับ เมื่อเราเอาไปเชื่อมเสร็จนะครับ ก็จะกลายเป็น flowchart เต็ม เช่น เริ่มตั้งต้นนะครับ ถ้าใคร เรียนแบบรุ่น 3 ปี ปวส ก็มาตามนี้เลยครับ เรียนปี 1 ปี 2 ปี 3 แล้วก็เริ่มสตาร์ทปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4อ้าวปี 4 ลืมแก้ขออภัย <laughs> ตัวนี้ต้องเป็นปี 4 ฮะ copy มาแล้วลืมแก้ อันนี้ก็เป็นวสบนะครับที่เรียนจบม.6 มานะครับ ก็จะเป็นรุ่น 4 ปีแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็น flowchart อันนี้ก็เป็น flowchart คร่าวๆตามแผนการเรียน แต่ชีวิตจริงมันอาจจะมีการ expand หรือขยายขึ้นไปก็ได้นะครับ เช่น เรียนปี 1 ย่อย แต่เรากระจายกระจายพอจบปี 3 เกรด GPA ไม่ถึง 2 งั้นเดี๋ยว flowchart มันก็จะต้องละเอียดมากขึ้น อันนี้เป็น flowchart แบบง่ายๆเขาเรียกว่า flowchart แบบเส้นตรงนะ เป็นแบบ straight line หรือเป็นแบบเส้นตรงนะ ทีนี้ในตัวปี1เนี่ยผมจะยกว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะเขียนโปรแกรมให้ละเอียดขึ้นเนี่ยปี1เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นก้อน อัลกอริทึมธรรมดา มันก็อาจจะเป็นลักษณะของ group procedure ย่อยนั้นรายการย่อยตรงนี้มันสามารถเขียนย่อยได้อีกว่า เราเรียนปี1เนี่ยมันยังแตกออกไปเป็นว่าเอ้ยเราต้องเรียนเทอม1เรียนเทอม2เรียนเทอม1เทอม2อาจจะมีเรียนภาคฤดูร้อนนะครับอาจจะออก survey camp ฝึกงานอะไรประมาณนี้ฮะส่วนเรียนเทอม1มันก็จะเป็นอัลกอริทึมย่อยก็ต้องไปแยกว่าภายในนี้มีวิชาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็เป็น flowchart ในลักษณะผมเขียนเกี่ยวกับแผนการเรียนครับ ถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็น flowchart ลักษณะเชิงเส้นตรงก็คือป้อนค่า r รัศมี2ก็คือคำนวณพื้นที่วงกลมนะครับ pi r กำลัง2แสดงค่า a นั้นเราก็เอามาทำการเขียน flowchart ก็ไปฝึกเขียนดูนะครับ ถ้าเราใช้ซอฟต์แวร์เขียนก็แนะนำว่าเป็น Microsoft Office ก็สามารถเอาไปเขียน flowchart ได้ แต่ผมก็แนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเมื่อกี้นี้ฮะ Flowgorithm ฮะ Flowgorithm นี้ก็จะเขียน flowchart เสร็จ run ได้เลยนะครับ เขียน flowchart เสร็จ run เลยฮะ อันนี้ผมชอบมากเลย เดี๋ยวจะเริ่ม capture ลงในสไลด์ในรุ่นหน้านะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ทรงนี้คืออะไรครับ ก็คือการ ตัดสินใจหรือเปรียบเทียบ อันนี้ก็ติ๊กมาเลยนะครับ ข้อสอบ choice ถัดมาฮะข้อสอบนี้ฮะ ถ้าเป็นข้อสอบนี้ก็คือถามว่าผังงานตัวนี้คือการตัดสินใจหรือการเปรียบเทียบ สัญลักษณ์การตัดสินใจหรือเปรียบเทียบเป็นทรงอะไรฮะนี่รูปภาพเขาไม่ให้มา เราก็ดูว่าสี่เหลี่ยมคางหมู รูปเนี้ยคางหมู สี่เหลี่ยมเปียกปูน อึ้งๆไปน่าจะเป็นตัวนี้จัตุรัสน่าจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ วงกลมข้อนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นข้อนี้ เปียกปูน ชุบ ไม่บอกไม่เฉลยอ๋อเฉลยแล้วข้อ2ครับ ต่อมานะครับอีกข้อหนึ่งฮะถามว่า สัญลักษณ์ในรูปนี้คือรูปอะไรฮะ นี่ผมเฉลยไปแล้วฮะก็คือเป็นการรับเป็นสามารถรับก็ได้ หรือ printf ก็ได้ฮะ scanf ก็ได้ printf ก็ได้ก็คือรับหรือแสดงผล แล้วก็ไม่ระบุอุปกรณ์แต่โดยมากก็คงเป็น display จอภาพแต่ถ้าเป็นจอภาพอย่างเดียวจะเป็นทรงนี้ฮะทรงนี้คือออกจอภาพเท่านั้น การแสดงออกทางเอกสาร printer นี่ใช้ทรงนี้ครับ จุดเริ่มต้นของกิจกรรมใช้แคปซูลครับ เอาละครับไปลองอ่านท่องจำนะครับเดี๋ยวในเว็บไซต์จะมีตารางแต่ว่าในสไลด์ผมไม่ได้ลงตารางไอ้ตัวนี้ไว้นะครับถ้าคุณ search คำว่า flowchart นะครับเดี๋ยวมันจะมีตารางให้จำรูปทรงนะครับว่าทรงแต่ละทรงเป็นอะไร เอาละครับคราวนี้หาดูตัวอย่างในเว็บไซต์ฮะเพราะผมเจอตัวอย่างมาจำเว็บไม่ได้แล้วขออภัยฮะแต่ว่าที่ผมยกตัวนี้มาคือจะเห็นว่าพอดีผมเจอแล้วมันสะดุดตานิดหนึ่งฮะตรวจสอบ flowchart เขาบอกว่ารับค่าคะแนนก่อนอ่านค่าสกอร์มา ถ้าสกอร์น้อยกว่าเท่ากับ70จริงผลการเรียนได้กอไก่ซึ่งผมว่าผลการเรียนกอไก่นี่มันแบบโบราณมากเลยฮะปัจจุบันไม่ได้เป็น A B C งั้นจริงๆแล้วกอไก่น่าจะเป็น A นะคือนี้ปรากฏว่ามันมีที่ผิดไงครับคือเราหาดูว่ามันผิดตรงไหนลองหาดูพอหาดูปรากฏว่า flowchart จะทำงานผิดพลาดแน่ตัวนี้ตัดเกรดไม่ถูกอะทำไมฮะ คือคนเรียนดีน้อยกว่า70จะมา A มันต้องมากกว่า70อะครับตรงนี้ต้องมากกว่า70นะ ไอ้เจ้าตรงนี้ครับก็คือต้องตัดไปว่ามากกว่า 70งั้นไอ้ตรงนี้ก็ต้องมากกว่า 50นะถึงจะได้เจ้าตัวเกรดเป็น B อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ที่เหลือก็กลายเป็น C ฮะแต่พอผมมานั่งไล่แล้วก็กลับมาจัดลำดับดูก็แสดงว่าใครได้คะแนน 70ถึง100ได้ A แล้วก็ใครได้คะแนน 50ถึง69 ได้ B ใครได้คะแนนตั้งแต่0ถึง49 ได้ C ฮะอันนี้เป็นเกณฑ์การตัดเกรดของนักเรียน ชั้น อะไรก็ไม่รู้ฮะแต่อันนี้ดีฮะแต่ก็จบแน่ ไม่มี F ฮะไม่มี F แต่ flowchart ของเราในที่เราเรียนวิชาเราไม่ได้ฮะ F มี F ฮะอันนี้มี F งั้นมันก็ต้องตัดเขียน flowchart อีกแบบหนึ่งเอาละครับ อันนี้ก็ไปลองดูฮะนี่เป็น flowchart ที่ศึกษาจากเว็บไซต์นะครับ ไปลองเอามาลองไล่แล้วเอามาหัดเขียนโปรแกรมดูนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้ถ้าผมว่างๆเดี๋ยวผมจะมานั่งเขียนเป็น Flowgorithm อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ถ้าเขียนสดเนี่ยมันเสียเวลามาก ผมเลยขอข้ามไปก่อนนะ ต่อมานะครับ จงเขียน flowchart ของโปรแกรมดังแสดง คือบางทีเนี่ยข้อสอบก็อาจจะให้source code มาทางด้านฝั่งซ้าย แล้วก็เขียนโปรแกรมฮะนี้จะเห็นได้ว่าอาจจะต้องเริ่มต้นจากการจองตัวแปร ถ้าเขียนแบบ Flowgorithm นะ แล้วก็นี้ scanf ก็รับค่า x นี่เห็นว่าตอนนี้ก็ทำการจองตัวแปร อันนี้ก็ scanf รับค่า x แล้วหลังจากนั้นนี้ก็ printf แสดงมาก็เขียนเป็นโปรแกรมดังแสดงนะครับ แต่ตัวนี้จะเห็นได้ว่ามันมีข้อเสียอยู่นิดนึงฮะอะไรฮะไปลองดู เมื่อกี้ผม run Flowgorithm ให้ดูแล้ว เห็นไหมครับว่ามันตกไปนิดนึงฮะ เฉลยเลยแล้วกันนะ ก่อนรับค่า x ตัวนี้คุณควรจะต้องอะไรฮะ แสดงคำว่า x เท่ากับ งั้นเราจะไม่รู้ว่ามันกำลังรับค่า x ฮะ งั้นคุณต้องแทรก printf โดยไม่ใส่ slash n ก่อนเจ้าตัวบรรทัดที่ 6 ตัวนี้ฮะ บรรทัดที่ 6 scan f อยู่ๆมันจะก็พริบปิ๊บปิ๊บรอเลยฮะ อันนี้จะยุ่งหน่อย ไปลองคีย์ภาษา C ดูเดี๋ยวได้ประสบการณ์ชีวิตอย่างเงี้ย เอาละครับ อันนี้ก็เขียนอีกแบบหนึ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม back กลับ อันนี้ก็เขียนเป็นลักษณะแสดงค่า x โดยไม่เอาอุปกรณ์ แต่ตัวนี้นะครับออกหน้าจอเท่านั้นเป็นอีกแบบหนึ่ง ถัดมานะครับเราก็มาดูว่าเรา ถ้าเป็นตัว ข้อสอบนะครับ ถามว่า จากไอ้เจ้าตัวดังแสดงตัวนี้นะครับ จาก flowchart ดังแสดงเอาไปเขียนเป็น flowchart ไปลองทำดูฮะเพื่อเป็นข้อสอบนะครับ ต่อมาอันนี้เป็น flowchart อีกตัวหนึ่งอันนี้เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะครับ ให้คำนวณภาษี tax 7%นะครับ ก็คือจุด07ฮะจุด07ภาษี VAT ภาษี VAT 7%ก็คือ 7 หาร 100 ก็คือ 0.7 นะฮะงั้นตัวนี้เห็นว่า flowchart มันจะให้ คำนวณเงินเดือน แล้วก็เอาเงินเดือนตัวนี้ไปจ่ายเป็น VAT แต่จริงๆแล้วเงินเดือนไม่น่าจ่ายเป็น VAT นะเงินเดือนตัวนี้มันน่าจะจ่ายเป็นอย่างอื่น อันนี้อาจจะเป็นตัวเลขสมมุตินะครับ อันนี้เอามาจากเว็บไซต์ ต่อมานะครับ ก็เขียนโปรแกรมก็ต้องเตรียมไว้ก่อน include แล้วก็มี main งั้นเวลาเข้าห้องสอบเนี่ยเขียนแบบนี้ไว้ก่อนเลย เขียนไปก่อนเลยมาแน่ๆฮะ include standard io.h include standard lib.h มาแน่ๆ แล้วก็เขียน integer main วงเล็บปีกกาเปิด แล้วก็ return 0วงเล็บปีกกาปิด แล้วภายในค่อยเขียนโค้ดนะอันดับแรกต่อมาเขียนข้างในนี้เลยครับว่าเป็นจอง float salary ไม่จองเนี่ย run ไม่ได้ แล้วก็ scan f %f น่าจะเป็นทศนิยมไว้ก่อน เพราะเงินเดือนน่าจะมีเศษสตางค์นะ อันนี้ก็เป็นใส่ ampersand s งั้นตรงนี้จะเห็นได้ว่าเราก็ต้องใส่ ampersand s นิดนึงเพื่อไว้อ่าน salary นะครับ ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวอันนี้ error ถัดมานะครับ อันนี้ก็เริ่มคำนวณฮะประกาศ float tax แล้วก็ tax เท่ากับ salary คูณ 0.07 ตามตัวอัลกอริทึมหรือ flowchart เราเลยฮะ แล้วสุดท้ายเราก็เขียนมาเป็นในตัว printf salary เท่ากับเปอร์เซ็นต์จุด 2f เอาทศนิยมแค่2ตำแหน่งพอ แล้วก็ประกาศว่าต้องเสียภาษีเสีย tax เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์นี้เป็นต้นนะ จบโปรแกรมครับ ก็ไปลองเขียนดูนะครับ เอา flowchart แปลงเป็นภาษา C ให้ได้ ถัดมานะครับผมขอพิจารณางาน lab 02 นะครับ จากการกำหนดโจทย์นะครับ จงเขียนโปรแกรมหาค่าโมเมนต์สูงสุดนะครับ นี่ lab ที่แล้วเราทำกันมาแล้ว อันนี้ผมก็จะไปเอา สูตรสำเร็จรูปมาจากเว็บไซต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีตัวนี้ฮะก็คือหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกว่า mmax เท่ากับสูตรตามนี้ถ้าเราต้องการหา mmax เราก็ต้องมี input เราก็ต้องวิเคราะห์ process output นี่เห็นว่าจากรูปนี้ฮะเราต้องป้อนของตัว L เราต้องป้อนตัว load W ฮะต้องป้อนตัวนี้ W แล้วป้อนตัวนี้เป็น L นั้นมันก็จะมีทำการวิเคราะห์ไอ้เจ้าตัวของ input process output ฮะเดี๋ยววิเคราะห์งานพอวิเคราะห์งานเสร็จก็สร้าง IPO ฮะ IPO นี้ก็ W กับ L เป็นตัว input ฮะ WL อันนี้ 8 เมตรเป็น L แล้วก็ process ก็คือคำนวณ max moment ตามสูตรคือ W คูณ L กำลัง2ส่วน8ภาษา C ไม่มียกกำลัง2ต้อง L คูณ L ทีนี้เวลาเขียนแบบคอมพิวเตอร์ต้องเป็นดอกจันนะแล้วก็หารต้องเป็น slash เอียงไว้ด้านหลังนะครับ เขียนในแนวนอนนั้น หรือเรียกว่า line command สุดท้ายก็แสดงค่า mmax เป็น output อันนี้คือ IPO chart นะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็เริ่มทำการเขียนผังงานนะครับนี้เราเริ่มเขียนผังงานก็เห็นว่าเป็นผังงานดังแสดงฮะมี input อ่านค่า WL process คำนวณ แล้วก็ output แสดง mmax หน้าจอจบ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้ไปเขียนเป็นโปรแกรมฮะก็จะได้โปรแกรมดังแสดงตัวนี้ครับ ไปลองทดลองคีย์ดูนะครับสำหรับนักศึกษาที่ลงเรียนกับผมแล้วก็จะได้คีย์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับใน lab 2พอเขียนโปรแกรมเสร็จโปรแกรมตัวนี้ก็เห็นว่ามันจะเทียบเคียงกับไอตัวการเขียน flowchart ดังแสดงครับ ถัดมานะครับสรุปว่าเราจะต้องไปดูการเขียน flowchart เห็น flowchart แล้วก็ต้องเขียนเป็นโปรแกรมได้นะครับ โจทย์ตัวนี้ไปคิดเล่นๆนะถ้าต้องการแตกแรงจงเขียน flowchart ครับ flowchart การแตกแรงแตกแรง fx ปึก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 แตกแรงกลายเป็น fx แตกแรงเข้าสู่แกน y แนวดิ่งกลายเป็นตัว fy เอาละฮะทีนี้ปัญหาคือต้องรู้สูตรตัวนี้ฮะสูตรตัวนี้ถ้าคนไม่รู้จบข่าวคอมพิวเตอร์ก็ไม่รู้ด้วยฮะตัวนี้ผมไม่เฉลยฮะถือว่าเป็นตัวพลศาสตร์เวกเตอร์ง่ายๆฮะหรือเป็นฟิสิกส์เวกเตอร์ง่ายๆดังนั้นไปหามาหาสูตรมาฮะเตรียมไว้เขียนโปรแกรมในสัปดาห์ต่อไป เราก็ต้องไปทำเป็น input process output นะครับงั้นตรงนี้คุณก็ต้องไปเขียนมาให้ได้ว่าสูตรตัวนี้อะไรเนาะนี่สูตรอะไรเนาะแต่ตัวแปรนะครับจะเห็นได้ว่าผมใช้ประกาศตรงนี้เป็นภาษาใช้ theta ไม่ได้นะ theta คือภาษา C ไม่มีอักขระกรีกนะมันจะต้องรับเป็นในตัว theta ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะสามารถรับเป็น Unicode ได้ไหมเดี๋ยวผมต้องไปลองรันในออนไลน์ดูเพราะออนไลน์มันประกาศตัวแปรเป็นภาษาไทยได้ อยากรู้เหมือนกันว่ารับตัวแปรเป็น theta ได้ไหมอันนี้เดี๋ยวต้องไปลองดูฮะ นะครับ อันนี้ก็สำหรับ วันนี้นะครับก็ขอจบการบรรยายเรื่อง flowchart ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เตรียมลงปฏิบัติการแลบ คอมพิวเตอร์ต่อไปได้นะครับ